สกีเคียลาเคียลา เคียลาใคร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  ใครมาใครมา ใครมาหาแม่ใครมารับแม่ ไหนดูสิร้องทำไมลูกร้องทำไมไหนมาดูใครใครกัดรองเท้าแม่ ใครกัดรองเท้าแม่บอกสิ ใครกัดรองเท้าแม่ดูสิ เฮ้ยไม่ต้องเลยใครกัดรองเท้าแม่ ใครกัดรองเท้าแม่บอกมาสิ ใครกัด ใครกัดใครกัดรองเท้าแม่ บอกมาสิ หือหือหือจะฟ้องอะไร หือกัดรองเท้าแม่เหรอ ไม่ต้องเลยกัดรองเท้าแม่ หนูกัดรองเท้าแม่ แม่ต้องทำโทษอะไรเนี่ยฮะ ดูสิฮะแม่ทำโทษอะไรหนูเนี่ย ฮะใครกัดรองเท้าแม่วันนี้บอกมา ไม่ต้องอ่อนไม่ต้องอ่อนไม่ต้องอ่อน <laughs> บอกมาเลยบอกมาเลย คนดื้อคนดื้อ มันกัดรองเท้าแม่ แม่จะตีตูดมัน ไม่ต้องมาอ่อนฉันเลย <laughs> ขี้ดื้อ สุดยอดดื้อ สุดยอดเลยเนี่ยคนดื้อคนดื้อ นั่น นั่นนั่น